ให้เธอวางเอามือเธอมาฉันจะพาเธอไป แค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
นี่เราเป็นอะไรนะเป็นรอบ leader กันใช่ไหมแล้วก็เนี้ย
ก้าวเดินไป
วันนี้เราก็จะมีเนื้อหาสำหรับ leader กันนะครับ หรือว่าเป็นผู้นำใหม่ๆ เป็นนักธุรกิจใหม่ๆ สมัครเข้ามา เราก็เตรียมความพร้อมที่จะเป็น leader กันที่จะเป็นผู้นำกันนะครับอ่าแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ ผมเออมิสิตสายกันสีนะครับ แล้วก็ผู้ที่ ดึงนะครับ ผู้ที่ยื้อผู้ที่รั้งนะครับ ให้ให้ตัวเองเนี่ยให้ผมเองเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจนี้และจนประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องเสียขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้องเปียนะครับ สาวิตรีเสาดาขอขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยครับ นะครับ ก็สุดยอดนะครับ เป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่รั้นที่จะทำธุรกิจนี้นะผมเองเป็นคนที่ไม่เปิดใจมาก่อนนะครับ จนวันนี้ผมเองก็ได้ทิ้งอาชีพที่ผมรักที่สุดอย่างอาชีพวิศวกรนะมาลุยเอ็มตานะครับ วันนี้นะแล้วถามว่าผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับขอเสียงปรบมือให้กับหมอนิดนพรัตน์นะครับพี่โอประวัติอรุณแก้วด้วยครับนะครับ นักธุรกิจระดับแฟบ Sapphire Star นะครับ วันนี้นะครับ เนื่องจากเราเป็นรอบผู้นำกัน วันนี้ผมอยากมาแชร์มาแบ่งปันนะครับ หลายคนพอเข้ามาในธุรกิจนี้จะได้ยินคำว่า สี่ วาย ใช่ไหมครับ สี่ วาย เนี่ย มันคืออะไรนะครับ สี่ วาย คืออะไร Why ก็คือทำไมใช่ไหมครับ สี่ทำไมทำไม สี่ อย่างนะครับ Why แรกคือ Why Network นะครับทำไมล่ะเราถึงต้องทำธุรกิจเครือข่าย นะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราศึกษามากพอนะครับ เราลองไปค้นหานะครับ Why ตัวเนี้ยนะครับ Why Network นะครับทำไมเราต้องทำเครือข่ายทำไมต้องสร้างเครือข่าย เริ่มต้นง่ายๆเลยเรามองเรามองเรามองธุรกิจที่เป็นเครือข่ายนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดผมว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายโทรศัพท์นะครับ อ่า หลายคนผู้นำระดับประเทศในบ้านเราเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ก็มีความร่ำรวยนะครับ เกิดจากอะไรครับ การสร้างเครือข่ายจากโทรศัพท์มือถือนะครับ จนมีความร่ำรวยนะครับ วันนี้ นะครับถ้าเราไปศึกษาค้นคว้าดูนะ Why Network ก็คือธุรกิจเครือข่ายนะเป็นธุรกิจที่เราสามารถเริ่มต้นเนี่ยธุรกิจได้ด้วยเงินน้อยที่สุด แล้วก็สำเร็จได้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ง่ายที่สุดด้วยนะครับเนี่ย Why Network นะครับแต่ Why Network เนี่ยผมจะไปเจาะลึกอีกทีอีกรอบเนี่ย มันจะมีหลาย ๆ แหล่งให้เราได้เรียนรู้อยู่แล้ว แต่ผมเองก็จะจะมา Why ให้เราได้รู้แล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับ Why ที่สองก็คือ Why เอ็ม ตานะครับทำไมล่ะ วันเนี้ยในเมื่อเราทำเครือข่ายแล้วเนี่ยทำไมธุรกิจเครือข่ายมันต้องเป็น เอ็ม ตาด้วยนะครับ เอ็ม ตามีดีแบบไหนมีดียังไงนะครับถ้าเราอยู่ในรอบประชุมต่างๆนะครับ Why เอ็ม ตาเราก็จะเรียนรู้มากขึ้น อย่างวันเนี้ยถ้าเราได้ยิน ถ้าเราได้ฟังเข้ามาตั้งแต่แรกเราก็จะได้ยินพี่ภูลมาพูดถึงนะครับ ตัวหนึ่ง ของเอ็มตาที่เป็นจุดเด่นจุดดีที่สุดก็คืออะไรครับ ตัวสินค้า สินค้าเราเนี่ยได้รับการตอบรับจากท้องตลาดค่อนข้างจะดีมากๆ ถ้าเราต้องการรายได้ที่เป็น passive income หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ทำแล้วมันมีรายได้เข้ามาแบบไม่หยุดเนี่ย เข้ามาแบบในขณะที่เรากินในขณะที่เราเที่ยวในขณะที่เรานอนเนี่ยรายได้มันสามารถรันเข้ามาหาตัวเราได้เนี่ย หนึ่งเลยก็คือสินค้ามันต้องดีจริงนะครับเอ็มตาก็ตอบโจทย์เรื่องนี้เลยนะครับ วันเนี้ย นะครับสองสามวันที่ผ่านมาเชื่อไหมครับว่านักธุรกิจระดับ Platinum Star Up เนี่ยจะได้รับอ่า พี วี Random หรือว่านักธุรกิจ P อ่าเรียกนะผู้บริโภคที่เป็น วี ไอ พี User ที่เดินเข้ามา walk in กับบริษัทเองนะครับ บริษัทก็จะ random ไปหาตัว พี วี เนี่ยไปหานักธุรกิจระดับ Platinum Star Up สามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย พี วี เอ่อจาก User วี ไอ พี อ่ะเข้ามาเดือนละพัน พี วี พันพัน พี วี เนี่ยสามสามวันติดแล้วนะครับ เนี่ยสามพันกว่าแล้วนะครับอันนี้คือ วี ไอ พี User ยังไม่รวมกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นนักธุรกิจอีกนะนะครับ วี ไอ พี User หมายถึงว่าผู้ที่บริโภคอย่างเดียวนะครับ สมัครมาเป็นบริโภคอย่างเดียวนะครับสามวันติดสามพันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่เป็นนักธุรกิจอีกเนี่ยก็เข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าสินค้ามันไม่ดีจริงถ้าตัวธุรกิจไม่ดีจริงเนี่ยคนจะไม่แสวงหาคนจะไม่เข้ามาแบบนี้ คนจะไม่ walk in จากเข้ามาจากบริษัทนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวสินค้าละดี ตัวภาคของบริษัทตัวคุณหมอ ถ้าเราได้ฟังและได้ได้ติดตามคุณหมอนะครับ คุณหมอเนี่ยจะมีไลฟ์สดให้เราได้ติดตาม แล้วช่วงที่ผ่านมาก็จะมีเป็นรอบประชุมผ่าน Zoom Meeting ด้วยนะครับ แล้ว Zoom Meeting ก็จะมีในทุกๆเดือน แต่ไลฟ์สดผ่าน Facebook ผ่าน YouTube เนี่ยก็จะมีทุกๆอาทิตย์ให้เราได้เข้าฟังได้เข้าติดตาม เราลองนะครับ เข้าฟังผู้นักธุรกิจใหม่เนี่ยลองเข้าไปฟังเข้าไปติดตาม ผู้นำใหม่ลองเข้าไฟไปฟัง ถ้าจะให้ดีนะครับ ฟังย้อนหลังเลยครับ จาก อี พี แรกมาเลย เราจะได้รู้ว่าบริษัทเนี้ยมีเจ้าของบริษัทที่มีอุดมการณ์สร้างบริษัทมาเพื่อเป็นธุรกิจที่ต้องการให้เราส่งมอบ การให้สิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายนะครับ อันนี้เริ่มต้น Why เอ็ม ตา เนี่ยก็มีเหตุผลเยอะแยะมากมายเลยที่เราจะต้องทำ เอ็ม ตา เพียงแค่เรานั่งศึกษาเรียนรู้กับมัน เราจะรู้ว่า เอ็ม ตา คือของจริง และพร้อมที่จะทำให้เราอ่ะสร้างธุรกิจสร้างความสำเร็จในธุรกิจ เอ็ม ตา ได้ ดูจากอะไรครับท่านเดมอนสมชายเมื่อกี้พูดนะครับเดมอนสมชายบอกว่าอะไรครับ เราไม่ต้องไปทำอย่างอื่นด้วยซ้ำไป เฉพาะ เอ็ม ตา น่ะก็ถือว่าเป็นอาชีพของท่านได้ ให้รายได้ที่เพียงพอต่อการใช้แบบอุปโภคบริโภคสบายเลย แถมยังอะไรครับ ท่องเที่ยวฟรีต่างประเทศแบบสบายๆด้วยกับ เอ็ม ตา ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวด้วยนะครับ แล้วก็ Why Join Why Join หมายถึงว่าทำไมเราถึงเข้ามาทำทำไมถึงเข้ามาร่วม Join ตรงนี้หมายถึงว่า Join หมายถึงว่าเข้ามาร่วมครับ Why Join ทำไมถึงเข้ามาร่วม อันนี้ก็ถ้าเราอยู่ในธุรกิจนี้มากพอเรียนรู้มากพอ เราก็จะเพิ่มเหตุผลที่ทำให้เราจอยแล้วก็อยู่กับ เอ็ม ตา จนประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่ายิ่งเราศึกษายิ่งเราเรียนรู้อะเอ็ม ตา มันคือของจริงครับ ยิ่งเราศึกษาเยอะค้นเยอะใหม่เหมือนผมเองอะผมเข้ามาศึกษาค้นคว้าตอนแรกเนี่ยค้นคว้าเพื่อจับผิด แต่พอเราจับผิดมากเนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่เจอผิดเลย เจอแต่สิ่งที่ถูกเจอสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีสิ่งที่งาม มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมได้ตัดสินใจเข้ามาจอยเข้ามาร่วมจนแบบเข้ามา สร้างธุรกิจสร้างความสำเร็จในเอ็มตานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Why System ทำไมเราต้องใช้ระบบ ซึ่งตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นที่แบบผู้นำระดับผู้นำเองที่เข้ามาอยู่ในเอ็มตาแล้วพอมาถึงสักพักสร้างความสำเร็จขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยไปต่อเนี่ยการที่เราจะไปต่อการจะชูตัวเองต่อหรือว่าสร้างความสำเร็จหรือว่าส่งต่อความสำเร็จให้จากตัวเราเนี่ยให้กับทีมงานได้นะให้กับผู้คนอื่นๆที่ตามเรามาได้สร้างแต่ละวงกลมที่เขาตามเรามาให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ย Why System ถือว่าสำคัญมากๆนะครับทำไมเราต้องใช้ระบบวันนี้เราจะมาเคลียร์กันนะระบบคืออะไรครับระบบคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำงานอ่ะง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงๆอ่ะผมอยากจะยกเรื่องระบบเนี่ยไปในชีวิตประจำวันเราวันนี้ผมก็นั่งคิดนะว่าแล้วถ้าในชีวิตประจำวันของเราเรื่องระบบเนี่ยที่มันมันทำให้เราอยู่ได้ในในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยระบบที่ว่าคืออะไรนะครับผมไปนึกถึงคำพูดคำนี้นะครับก็คืออะไรครับบ้านวัดโรงเรียนนะครับบ้านวัดโรงเรียนมาเกี่ยวข้องอะไรกับ system เกี่ยวกับระบบที่ดูแลชีวิตเราปัจจุบันนะครับเราลองคิดดูให้ดีนะครับโรงเรียนให้อะไรครับโรงเรียนให้ความรู้ครับวัดให้อะไรครับวัดสอนให้เรามีคุณธรรมมีจริยธรรมสอนให้เราเป็นคนดีโรงเรียนให้ความรู้นะครับแต่ถ้าให้ความรู้อย่างเดียวเนี่ยถ้าเราไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมเนี่ยไม่มีความดีไปด้วยเนี่ยวัดไม่ได้ไม่ได้เข้าวัดไม่ได้วัดไม่ได้สอนให้เราเป็นคนดีด้วยเนี่ยความรู้จะทำให้เราเนี่ยเดินทางที่ผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะบ้านวัดโรงเรียนแล้วบ้านให้อะไรล่ะครับบ้านให้ความอบอุ่นนะครับระบบการทำงานที่เอ็มตาก็เหมือนกันระบบเนี้ยจะเป็นเครื่องมือที่ทำทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นในชีวิตประจำวันเราพอเรามีลูกเห็นไหมครับพอพาลูกไปโรงเรียนลูกเราก็มีความรู้กลับมาบ้านเราเป็นบ้านที่อบอุ่นให้ความอบอุ่นกับลูกลูกก็กลายเป็นอะไรครับเป็นคนดีต่อสังคมได้เข้าวัดเห็นไหมครับวัดก็ทำบุญสอนเรื่องทำบุญสอนเรื่องการให้ลูกเราก็จะเป็นคนดีได้ทำให้การสร้างสร้างลูกเราให้ประสบความสำเร็จมันก็ง่ายขึ้นแต่ถ้าลองเราไม่พาลูกไปโรงเรียนลองไม่พาลูกเข้าวัดบ้านก็อยู่สอนด้วยการดุด่าว่ากล่าวลูกเราเองครับลูกเราก็จะเป๋ไปเรื่อยนะครับโอกาสที่ลูกจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันก็ยากตัวเราก็เหมือนกันถ้าเราไม่เข้าวัดเราไม่เข้าเรียนรู้นะครับบ้านเราไม่ให้ความอบอุ่นกับเราได้เราก็ยากที่ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องตัวเราเกิดมาน่ะเราทำอะไรไม่ได้ครับพ่อแม่น่ะเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่วันนี้เราสามารถเริ่มที่จะแก้ไขเลยครับแก้ไขตั้งแต่ตัวเราเนี่ยสู่ลูกสู่หลานเราถ้าในธุรกิจนี้ก็คือครับเริ่มแก้ไขจากวงกลมของเรานี่แหละสู่วงกลมลูกวงกลมวงกลมหลานของเราที่จะเกิดต่อไปในอนาคตได้นะครับระบบสำคัญแค่ไหนนี่แหละครับมันขึ้นอยู่กับอะไรไหมครับมันขึ้นอยู่กับเราอยากสำเร็จไหม เราอยากสำเร็จแบบไหน สองคำถามนี้นะครับ เราอยากสำเร็จไหม ทั้งในชีวิตจริงของตัวเราเองนะครับ ทั้งในธุรกิจเอมตา เราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไหม แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในเอมตาไหม แล้วคำถามต่อมาคือ เราอยากสำเร็จแบบไหนครับ ความสำเร็จอ่ะมันมีเยอะมากๆนะครับ ในชีวิตเราอ่ะการถูกหวยประสบความสำเร็จไหมครับ การเรียนจบประสบความสำเร็จไหมครับ การได้ทำงานที่ดีประสบความสำเร็จไหมครับ เพราะหน้าความสำเร็จมันมีเยอะมาก ในเอมตาก็เหมือนกัน ความสำเร็จในเอมตานะครับ เราได้เงินถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ เราได้กินอาหารเสริมดีๆ ถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ บางคนได้เงินก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่ความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริงๆอ่ะ ผมอยากจะให้เราดูผังตารางนี้ไว้ ดูมาซ้ำๆ ดูมันบ่อยๆ ดูมันจนมันหลับตาแล้วมันเห็นภาพเลยนะครับ เราจะรู้เลยว่าผังองค์กรเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจริงได้เนี่ย แน่นอนครับ มันจะต้องเกิดจากการสร้างด้วยระบบ ระบบอย่างที่ผมบอกอ่ะ ต้องมีโรงเรียนครับ ต้องมีวัดครับ ต้องมีระบบที่มันจะสอนให้ลูกเราอ่ะ ที่เราแนะนำเขามาลูกทางธุรกิจเนี่ย ที่เราชวนเขามาอยู่ในธุรกิจเนี่ย ให้เขามีอะไรครับ ความรู้หนึ่งแหละ สองก็คืออะไรครับ คุณธรรมจริยธรรม ความดีครับ ที่จะดูแลหลานเราต่อไปต่อไปเป็นชั้นลึกลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำงานนอกระบบ ถามว่าผมเคยทำไหม ผมเองเป็นคนที่ดื้อมากๆที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ใหม่ๆครับ ดื้อก่อนที่จะเข้าแล้วนะ ก่อนเข้าก็ว่ายากนะครับ กว่าจะฉุดกว่าจะล้างเข้ามาทำได้ พอทำเสร็จก็ยิ่งดื้อไปอีก ดื้อหมายความว่าไงครับ ไม่ยอมเข้ามาเรียนรู้ คิดว่ามันเนี้ยแค่สอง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 ลงไปเอง เราทำอยู่นอกระบบได้ เราไม่ต้องเรียนรู้ได้ เราไม่ต้องพึ่งพาใครเลย เราเนี่ยความรู้เราก็น่าจะดูแลแบบนี้ได้สร้างแบบลึกลงไปแค่สิบสองชั้นเองเนี่ย พอลงไปในอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เราลองมองง่ายๆนะครับ ลึกลงไปแค่ห้าชั้นก็พอ ห้าชั้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปถึงชั้นแค่สิบหกนะครับ สิบหกเนี่ยคือข้างละสิบหกนะ รวมสองข้างก็เท่าไหร่ครับ สามสิบสอง รวมขึ้นมาอีกสี่สิบห้าสิบคน องค์กรเราจะมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเลย ลึกลงไปแค่ห้าชั้นนะ มีประมาณห้าสิบคนเลย ถามว่าเราคนเดียวจะดูแล ถ้าสมมติในชีวิตจริงเราอะ เรามีลูกห้าสิบคนอะ เราจะดูแลดูแลลูกเราแบบไหนครับ ถ้าเราไม่มีระบบในการดูแล เรามีไม่มีระบบในการสอนลูก ไม่มีระบบในการให้คุณธรรมดีๆกับลูกเรา ลูกเรามันจะโอ้โหนะ มันจะวุ่นวายมากอะนะครับ นั่นก็เหมือนกัน เพราะผมมาทำเอ็มตายุคแรกๆเนี่ย ผมไม่พาเพื่อน ไม่พาทีม ไม่พาอะไรเข้าระบบเลย ไม่ได้โปรโมทเขาเข้าเรียนรู้เลยนะครับ สอนเองคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ สอนเองทำเอง เชื่อไหม สุดท้ายแล้วมันดูแลองค์กรไม่ได้นะครับ เกิดการล้มเหลว และล้มเหลวยังดีมากๆนะครับ ถามว่าการล้มเหลวครั้งนั้นอ่ะ ผมยังรักษาตัวเองได้ ยังรอดได้ ยังกลับมาสร้างองค์กรใหม่ได้ แต่คนต่างๆที่เขาเราให้ความรู้แบบผิดๆกับเขาไปอ่ะมันสูญเสียนะครับสูญเสียทั้งรายชื่อของเราสูญเสียทั้งองค์กรของเราสูญเสียทั้งความเชื่อมั่นในตัวเราเขาก็ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเราอีกต่อไป วันนี้ผมอยากจะให้เราเนี่ยนะผู้นำเนี่ยนะที่เราต้องการจะเติบโตในอนาคตและต้องโตเติบโตอย่างมั่นคงและถาวรด้วยเนี่ยผมอยากให้เราลองนะครับหนึ่งแหละพาตัวเราเองอะเข้าไปสู่ในระบบก่อน เรียนรู้อย่างรักระบบให้ได้นะครับมันจะส่งผลดีต่อเราไม่วันนี้ก็วันหน้า แต่ที่เห็นผลได้ชัดเจนนะครับดูอย่างพี่ภูลนะครับ สมัครเข้าเอ็มตาก็ไม่นานวันที่เริ่มตัดสินใจทำเนี่ยแค่เดือนสองเดือนแค่นั้นเองนะครับพี่ภูลก็พิชิตตำแหน่งได้ แถมเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกทางธุรกิจซึ่งเป็นหลานตัวเองเนี่ยก็สามารถเข้ามาติดระบบมาเรียนรู้อยู่ในระบบได้นี่ผมก็เชื่อว่าถ้าเขาเรียนรู้อยู่ในระบบรักระบบแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกต่อหลานต่อเหลนในอนาคตในในในธุรกิจเนี้ยเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นแล้วก็ สามารถเติบโตอย่างมั่นคงได้ในอนาคต เราดูนะครับแค่เนี้ย เราดูแลลูกลูกสามารถดูแลหลานลูกเราเข้ามาเรียนรู้แล้วสามารถดูแลหลานได้ เกิดหลานได้คลอดหลานได้ดูแลหลานได้หลานก็สามารถดูแลเหลนได้ องค์ประกอบในการดูแลสำคัญอย่างที่บอกก็คือความรู้ความเข้าใจและคุณธรรมความดีนะครับดูแลลึกลงไปสิบสองชั้นนะครับ เงินนะครับ มากกว่าหนึ่งล้านบาทอ่ะ ถ้าเราตีเป็นเดือนก็ตีเป็นปีเลยก็ได้ตีเป็นปีก็สิบสองปีอ่ะ แต่เงินล้าน ช้าไปไหมครับ หลายคนที่บอกโอ้โหช้ามากไปทำงานประจำดีกว่าลองดูนะครับ ผมก็เคยคิดแบบนั้น คิดไปคิดมามาลองคำนวณเล่นเล่นดูเนี่ยโอ้โหสิบสองปีมันไปไม่ถึงไหนเลยนะครับเนี่ย สิบสองเดือนก็สามารถเปลี่ยนเป็นสิบสองเดือนได้สิบสองวันก็เปลี่ยนเป็นสิบสองวันได้ แต่เราต้องเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจมันจริง ความสำเร็จที่เอ็มตาครับ จะให้เราครับที่เอ็มตาจะให้เรานะครับ ถ้าเราสำเร็จที่เอ็มตาจะให้เราคืออะไรครับ คือความสำเร็จที่มีสุขภาพที่ดี แน่นอนครับถ้าเราบริโภคสินค้าอย่างต่อเนื่องใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเราจะรู้เลยว่าสินค้าของเอ็มตามันสุดยอดมากๆนะครับเนี่ยมันก็วายแหละทำไมเราถึงต้องใช้สินค้าเอ็มตาล่ะถ้าเราเรียนรู้อยู่เราจะรู้เลยว่าสินค้าเอ็มตามีข้อดีเยอะมากๆและสินค้าแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหนำเข้ามาจากทุกทุกแหล่งที่ดีที่สุดของโลกเอ็มคุณหมอก็นำมาสร้าง product ที่ดีให้เราได้ใช้นะครับ ความสำเร็จที่มีเงินมากพอ พอเราอยู่ระบบสร้างระบบอย่างถูกต้องเราจะมีเงินมากพอครับ มากพอที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นๆได้ ความสำเร็จที่มีสังคมที่ดี สังคมที่มีแต่การให้และการแบ่งปัน นะครับ ความสำเร็จที่มีการท่องเที่ยวฟรีตลอดชีพ ตลอดชีวิตของเรายังไม่พอนะครับเวลาลูกเรามารับมรดก ลูกเราก็สามารถท่องเที่ยวฟรีกับเอ็มตาได้ ถ้าเขาสร้างเงื่อนไขความสำเร็จกับเอ็มตาได้ในเงื่อนไขของการท่องเที่ยว เนี่ยความสำเร็จที่มันส่งต่อได้อาชีพผมเป็นวิศวกรก็ไม่สามารถส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ นะครับแต่อาชีพเนี้ยที่ชื่อว่าเอ็มตามันสามารถส่งต่อได้ ดูนะครับ วันนี้ Why System Why ที ซี ที ซี อ่ะมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าความง่าย Easy ก็คือง่ายๆทำในสิ่งง่ายๆแค่สามอย่างสามขั้นตอนแค่นั้นเองเราก็สามารถมีได้สู่หลักแสนบาทต่อเดือนแล้ว วันนี้ถ้าใครติดตามข่าวนะครับมันจะมีข่าวเรื่องเอ่อนักพูดชื่อดังนะครับผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อเขานะครับแต่เขาบอกว่าชื่อดังมากๆนะครับโดนจับนะครับ โดนจับเรื่องจากไปไปทำเป็นเป็นลูกโซ่นะครับก็คือไป ไปชวนคนมาลงทุนในรูปแบบการระดมทุนลูกโซ่นะครับแล้วก็โดนจับนะเป็นนักพูดชื่อดังนะครับซึ่งอยู่เชียงใหม่ด้วยนะทำสายงานอยู่ที่เชียงใหม่กับชลบุรีสองที่นะครับ แล้วมีรายได้เป็นหลักแสนเลยนะครับ แล้วเขาโดนจับนะครับ มีคนเนี่ย ในองค์กรเขานะครับซึ่งไม่ได้รับรายได้ อย่างที่เขาโปรโมทอย่างที่เขาคุยโม้โอ้อวดไว้นะครับก็ไปแจ้งความพอไปแจ้งความเสร็จเขาก็บอกกับตำรวจว่าผมไม่ได้ผิดครับ เขาไม่ทำตามตามเงื่อนไขเองนะครับ เขาไม่สามารถชวนคนมาลงทุนนะครับไม่สามารถเอาชวนคนมาเอาเงินมาลงทุนได้ เพราะเขาทำไม่ได้เขาก็ไม่ได้เงินก็แค่นั้นเองเขาทำตามเงื่อนไขไม่ได้เขาบอกแบบนี้กับตำรวจนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็มตาอยู่มามากกว่าสิบหกปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงเรื่องลูกโซ่เนี่ยมันตัดทิ้งไปได้เลย เรามีสินค้าที่ดีลูกโซ่เนี่ยที่เป็นระดมทุนเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีตัวสินค้าถ้ามีก็มีตัวสินค้าที่ไม่มีคุณภาพหรือมีแค่ตัวสองตัวที่ไม่ไม่มีคุณภาพเคลื่อนไหวอยู่ในแค่นั้นเองแล้วก็จะระดมทุนเข้ามาเป็นหลักหมื่นนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยก็จะคุยวัวโอ้อวดแล้วเป็นหลักแสนแต่เอ็มตาเราไม่ใช่ทำแค่สามก็ขั้นตอนง่ายๆสู่รายได้หลักแสนบาทอย่างรวดเร็วและมั่นคงได้กับธุรกิจเอ็มตา เราเข้าใจง่ายๆเลยนะครับนะครับ T Easy มาจากอะไร T Easy จริงๆแล้วมันมาจากคำว่า สาม เอส กับ หนึ่ง เอ็ม นี่แหละนะครับ Easy แรกคืออะไรครับ Sharing เราแชร์อย่างง่ายๆเลยแชร์อย่างพี่ภูลบอกอะอะไรครับเราใช้สินค้าดีแล้วก็แค่แบ่งปันแค่บอกต่อแค่นั้นเองนะครับ Sharing แชร์ง่ายแชร์ผ่านอะไรครับแชร์การผ่านการพูดคุยผ่านการโทรศัพท์ก็ได้ผ่านการไลน์ก็ได้ผ่านการ ใน Facebook ก็ได้อะไรก็ได้นะครับแชร์ไป สู่โลกภายนอกนะครับชวนง่ายๆ การสปอนเซอร์เนี่ยกับการชวนนะครับจริงๆแล้วการ การชวนเนี่ยผมอยากจะพูดว่าการชวนเนี่ยชวนง่ายๆคือชวนให้เขาเข้ามาฟัง ชวนเขาให้ผ่านการสปอนเซอร์การสปอนเซอร์นี่คือการเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับการเปิดโอกาสทางธุรกิจเนี่ยคือเขาจะต้องฟังครบกระบวนการนะครับ แผนรายได้ที่มาของรายได้ ต่างๆ เหล่านี้เป็นการสปอนเซอร์สปอนเซอร์ยุคสมัยนี้มันก็เป็นการสปอนเซอร์อย่างง่ายละชวนเขาเข้ามาฟังลิงก์ชวนเขาเข้ารอบประชุมออนไลน์ meeting ออนไลน์เนี่ยเนี่ยแหละครับมันก็เป็นการชวนแบบง่ายๆ เมื่อก่อนนี่ต้องอะไรครับต้องเข็นกันไปรอบประชุม บางทีรอบประชุมมีกรุงเทพโอ้โหนะครับ ต้องขนกันเสียค่ารถไปกรุงเทพปัจจุบันมันไม่มันไม่จำเป็นขนาดนั้น เรานั่งอยู่ที่บ้านก็สามารถอะไรครับ ผ่านการสปอนเซอร์ได้สปอนเซอร์เพื่อนเราได้ ดูพี่ภูนนี่ครับสปอนเซอร์อะไรครับ น้องออยใช่ไหมน้องออยอยู่กรุงเทพเห็นไหมสปอนเซอร์แบบผ่านออนไลน์ได้นะครับช้อปปิ้งก็ง่ายมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเดินไปช็อปช็อปเอ็มตาอยู่ที่ไหนเราต้องเดินไปครับจ่ายค่ารถไปจ่ายอะไรไป เดี๋ยวนี้ทำไมครับ แค่คลิกนะครับผ่านแอปพลิเคชันของเอ็มตามันก็เป็นการช้อปปิ้งแล้วเป็นการซื้อแล้วง่ายมากๆนะครับ ซื้อของก็ง่ายมาก ชวนก็ง่ายขึ้น แชร์ก็ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือ T Easy สาม เอส หนึ่ง เอ็ม Meeting ก็ง่ายๆ Meeting ผ่านระบบนะครับ ซึ่งระบบต่างๆ เหล่านี้เห็นไหมครับ มี Facebook ไลน์ Instagram YouTube ต่างๆ เราแชร์ได้ เราเข้าไปฟัง ตอนนี้ YouTube เราเนี่ยก็เริ่มแบบมี เนื่องจากเราเนี่ยเพิ่งปรับมาเป็นออนไลน์แบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube เราก็เริ่มแบบเริ่มมีเยอะขึ้นละ เริ่มมีข้อมูลของคนแชร์ คนแบ่งปันเยอะขึ้น ให้เราสามารถแชร์ไปหาเพื่อนเราได้เยอะนะครับ เข้าไปดูนะครับในกลุ่มนะครับใน YouTube นะครับ เข้าไปดูนะครับ ให้เยอะนะครับ ไปศึกษาดูให้เยอะว่าโปรไฟล์ไหนนะครับเอ่อที่เหมาะกับกลุ่มเพื่อนของเราก็เอาสามารถแชร์ลิงก์นั้นไปให้เพื่อนเราดูเพื่อนเราฟังได้นะครับนะครับสปอนเซอร์ก็อย่างที่บอกครับ ชวนเพื่อนเราเข้ามา meeting ออนไลน์แล้วก็สปอนเซอร์เพื่อนเราได้ หรือว่าอะไรครับ หรือว่า ส่งคลิกส่งลิงก์อะไรไปให้เพื่อนเราไปดูได้เป็นวิดีโอไปให้เพื่อนเราดูได้สปอนเซอร์เดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับช้อปปิ้งก็ง่ายมากๆเอ็มตามีทั้งอะไรครับ มีทั้งแอปพลิเคชัน มีทั้ง ไลน์ Info นะครับ สั่งทาง ไลน์ Info ก็ได้ แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ กดลิงก์เข้าไปได้ทำยังไงต่อได้อีกครับ บอก upline ซื้อได้นะครับ แต่จริงบอก upline ซื้อเนี่ยใช้เฉพาะบางครั้งบางคราวก็พอนะครับอย่าใช้บ่อยนะครับ เพราะอะไรครับ การ Copy ของเราเนี่ย ถ้ามันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตอย่างมั่นคงจริงๆอ่ะผมว่าเราทำให้องค์กรของเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะช้อปปิ้งออนไลน์เป็นนะครับ สั่ง ไลน์ Info เป็นจะทำให้องค์กรเราเติบโตอย่างมั่นคงได้ในอนาคตมากกว่านะครับ นี่แหละครับ ยิ่งปัจจุบันนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนแรก เอ็มตาก็ประกาศทริปท่องเที่ยวนะครับ อาจจะเป็นทริปหลายๆในฝันของหลายๆคน ผมเองก็เป็นทริปในฝันในฝันของผมเลยนะครับ ก็คือลอนดอนนะครับลอนดอนประเทศอังกฤษเลยนะครับอ่าอยากจะไปดูฟุตบอลสักครั้งอยู่เหมือนกันในในชีวิตนะครับ แต่ดูเลยว่าทริปเนี้ยทริปนี้มีมูลค่าเยอะมาก มากกว่าทุกๆทริปที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปที่เป็นทริปรายปีนะครับ แต่เรานะครับโชคดีมากที่เราอยู่ในเอ็มตา ก่อนที่เอ็มตาจะเปิดทริปนี้ทำให้เรามีองค์กรทำให้เรามีเข้าใจเอ็มตาบางส่วนแล้ว เดือนนี้เป็นปีเสือเราจะพากันทะยานไปเที่ยวลอนดอนด้วยกันนะครับ ผมเชื่อครับว่าเอ็มตาคือโอกาสที่ใช่ และเป็นไปได้สำหรับทุกคน เพียงแต่เราจดจ่อครับโฟกัสจดจ่อศึกษาเรียนรู้ให้เยอะ อะไรที่เราไม่รู้อะเวลาเราไปไปแบ่งปันเราก็ไม่มั่นใจครับ สินค้าพอเราไม่รู้มันจริง พอเราไม่ได้ใช้จริง เราก็ไม่มั่นใจที่จะไปไม่มั่นใจที่จะไปแบ่งปัน เอ็มตาก็เหมือนกัน ถ้าโอกาสเนี้ยเราไม่ได้เรียนรู้มันจริง เราศึกษาไม่มากพอเราไม่มั่นใจ เราก็ไม่กล้าไปบอกต่อเพื่อนๆเรา ขึ้นต้นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของมันก็คือตัวเราในฐานะวงกลมวงแรก ในฐานะที่เราจะเรียกตัวเองว่าผู้นำเนี่ย เราต้องแน่นครับ ต้องรู้แน่นต้องเข้าใจให้เยอะ เชื่อครับว่าเอ็มตาคือโอกาสที่ใช่และเป็นไปได้สำหรับทุกคนครับ เจอกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ